หวานมดไต่โบว์ เมลดาคลั่งรักหนักมาก ประโยคนี้สื่อถึงอาเล็ก อยู่ในดวงใจพัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างก้าวกระโดดสำหรับคู่รักพระนางวิกสามพระรามสี่โบว์ เมลดาและอาเล็กธีรเดชซึ่งตอนนี้ก็คุยๆกันรู้จักกันมา 5 เดือนแล้ว แต่ยังไม่ขอเรียกแฟน ยังต้องเรียนรู้กันไป เพราะมีหลายอย่างที่ต้องปรับตัวกัน ซึ่งฝ่ายชายก็ออกปากชัดเจนแบบแมนๆว่าอยากอยู่กับคนที่ชอบย้ำว่าจริงจังกับความรักครั้งนี้มาก ด้านสาวโบก็ไม่น้อยหน้าเพราะอยากจะทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุขที่สุด แถมดูจะคลั่งรักฝ่ายชายไม่แพ้กัน ดูจากโพสต์ล่าสุดในอินสตาแกรมกับภาพสวยๆส่งยิ้มหวานๆพร้อมแคปชั่นระบุว่า 1 อาทิตย์มี 7 วัน แต่เขาคิดถึงเธอไปแล้ว 8 วัน เพราะเขาคิดถึงเธอเกิน งานนี้ก็ไม่วายเหล่าแฟนคลับคอมเมนต์แซวสนั่นกันเลยทีเดียว